สวัสดีค่ะเพื่อนๆมา มาตำส้มตำกันเด้อนี่ สับมะละกอน่ากินน่ากินนะคะ ยายไก่ก็ตำเครื่องไว้แล้วค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตำเครื่องไว้แล้วปรุงเครื่องไว้แล้วค่ะรวบรัดตัดตอนเลยนะคะ เมนูอร่อย มากินส้มตำด้วยกันนะคะ แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อมา มากินส้มตำด้วยกันค่ะ เมนูส้มตำอร่อย กินส้มตำด้วยกันค่ะมา แซ่บแซ่บเด้อค่ะมา ตำส้มตำเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายไก่พามากินตำส้มตำนะคะยายไก่ตำเองค่ะ ยายไก่ก็ตำเครื่องสับมะละกอไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ยายไก่ก็ซื้อไก่ย่างมาค่ะ ไก่ย่างข้าวเหนียวเนาะมาแกล้มมาแกล้มเผ็ด ตำส้มตำอร่อย ยายไก่ตำส้มตำอร่อยนะคะ น้ำลายไหลค่ะนานนานไม่ได้กินเมนูนี้ มากินตำส้มตำด้วยกันค่ะ หอมหอมหอมปลาแดก หอมปลาร้าขวด ปลาร้าขวดปลาร้าขวดเนี่ยอร่อย ยายไก่ก็จะใส่น้ำปลาร้าปลากระดีด้วยหอม ปลาร้าปลากระดีอร่อยดี เพื่อความหอม น้ำลายไหลค่ะน้ำลายไหลมากินด้วยกันนะคะ อืม อร่อย แซ่บแซ่บ ตาสว่างเลยจ้าพี่น้องจ๋า มากินตำส้มตำด้วยกันนะคะ เมนูอร่อยค่ะ น่ากินไหมคะ ตำส้มตำยายไก่น่ากินไหมคะอร่อย แซ่บค่ะแซ่บ กินตำส้มตำกับข้าวเหนียว เมนูอร่อยนะคะขอบอก มา มากินตำส้มตำกันค่ะ แซ่บหลายเด้อ ใส่จานนี้เลยนะคะ ตำส้มตำเมนูอร่อย ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดกดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะตำส้มตำแซ่บๆเด้อ อร่อยค่ะอร่อยเมนูอร่อย อืมเป็นตาแซ่บแท้ นัวนัว ยายไก่ตำส้มตำนัวนัวนะคะ มาน้ำลายไหลด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ อร่อย เดี๋ยวล้างมือก่อนค่ะ มากินตำส้มตำด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มีผักด้วยนะ มีผักด้วย ผักแก้ม อร่อยไหมคะ ส้มตำเมนูอร่อยค่ะ มากินส้มตำกับยายไก่นะคะ รับรองว่าแซ่บเผ็ด รสจัดอร่อยถูกใจ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ